พบกันในวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับช่วง long weekend หยุดหลายวันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานก็วันดีนะครับวันอังคารวันพุธก็วันดีต่างหากนะครับช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงฤกษ์งามยามดีนะครับเหมาะแล้วนะครับกับการออกรถสวยๆดีๆสักหนึ่งคันและเป็นที่ไหนเป็นไม่ได้นอกจาก Benz เอ็น เค เท่านั้นนะครับและสัปดาห์นี้มีรถเข้ามาสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยหลากหลายคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึงเจ็ดคันสวยๆทุกคันอีกเช่นเคยนะครับมาดูรถช่วงฤกษ์งามยามดีแบบนี้นะครับหารถสวยๆดีๆสักหนึ่งคันไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับกับ crossover เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในไทยเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลและที่สำคัญนะครับเป็นแบรนด์ระดับตำนานของรถอเนกประสงค์ด้วยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Land Rover รุ่น Range Rover Velar สองจุดศูนย์ แอล นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมสีเบจสวยงามมากๆเลยนะครับและขอต้อนรับนะครับรุ่น Range Rover Velar นะครับคันนี้ถือว่าเป็นคันแรกของ Benz เอ็น เค ด้วยนะครับคันนี้เป็นรถ เอส ยู วี Crossover ขนาดกลางนะครับที่ออกมานะครับจะใหญ่กว่าตัว Evoque นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวที่เล็กกว่าตัว Sport นะครับท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Benz เนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่น จี แอล ซี จี แอล ซี Coupe หรือรุ่น เอ็กซ์ สาม และก็ เอ็กซ์ สี่ นะครับถือว่าไซส์ขนาดนี้นะครับรถขนาดนี้เนี่ยได้รับความนิยมในไทยเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าขับเคลื่อนด้วยระบบ สี่ ล้อนะครับพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะนะครับในส่วนของรูปทรงดีไซน์ของตัวรถนะครับมีความสวยงามตามแบบฉบับ Land Rover อยู่แล้วนะครับเริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะครับรูปแบบใหม่นะครับสวยงามมากๆและที่โดดเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือดีไซน์ของตัวไฟหน้านั่นเองนะครับเส้นขอบต่างๆเนี่ยคมเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมระบบไฟหน้ารุ่นใหม่นะครับกันชนหน้าก็สวยงามนะครับและด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมีขนาดกลางนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะครับใครที่ใช้ จี แอล ซี ได้นะครับใครที่ใช้ เอ็กซ์ สาม ได้รุ่นนี้ถือว่าเป็นทางเลือกอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวมาพร้อมล้อนะครับสวยงามจาก Land Rover ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับ และมือเปิดนะครับมาแบบรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเราล็อกเนี่ยมือเปิดจะเข้าไปด้านในนะครับ ถ้าเรากดปลดล็อกเนี่ยจะมีมือเปิดออกมาด้านนอกนะครับ สวยงามแล้วก็ล้ำสมัยมากๆ ไฟท้ายสุดสวยนะครับ สัญลักษณ์ชื่อรุ่น Range Rover Velar ด้านหลัง ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งหรูหราด้วยเบาะหนังสีเบจนะครับ คอนโซลสีดำ และก็พวงมาลัยที่เป็น signature ของ Range Rover นะครับ เป็นพวงมาลัย สาม ก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ ออกมาในรูปแบบออฟโรดสวยงามมากๆเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้า ระบบ Memory Package นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมี สอง หน้าจอนะครับท่านผู้ชมเป็นหน้าจอ touch screen ทั้งหมด หน้าจอด้านบนเนี่ยปรับโหมดต่างๆของตัวรถนะครับ ส่วนหน้าจอด้านล่างนะครับจะปรับโหมด Climate นะครับ ตัวนี้แยกได้ สอง ฝั่งนะครับ มาพร้อมระบบ Navigation นะครับ คอนโซลเกียร์แน่นอนครับ รุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ อยู่คอนโซลกลางนะครับ จะใช้แบบหมุนนะครับ รุ่นนี้ดั้งเดิมเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ เป็นรถ mid-size ขนาดกลาง ได้รับความนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Velar คันนี้รอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมาน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty นะครับจาก Land Rover Thailand ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้เน้นความแรงนะครับ เครื่องยนต์จัดเต็มนะครับ สเปคพิเศษรุ่นล่าสุดแถมยังวิ่งมาไม่ถึง หมื่น กิโลด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ จี แอล ซี นะครับทรงสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดนะครับ รุ่นพิเศษตัวล่าสุด Minor Change Facelift นะครับใช้รหัสว่า สี่สิบสาม แน่นอนครับ รหัสแบบนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์พิเศษนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่นะครับ สามพัน ซีซี หก สูบ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time นะครับ และช่วงล่างนะครับยังสามารถปรับให้เป็นแบบสปอร์ตหรือว่าปรับให้เป็นแบบนุ่มนวล comfort ได้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้มากับช่วงล่างแบบ Air Suspension นะครับ โหมดการขับขี่ก็ครบครันเลยนะครับ และแน่นอนครับตัวท็อปแบบนี้นะครับ ตัวรหัสพิเศษแบบนี้มาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แบบพิเศษด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่กระจังหน้า เป็นกระจังหน้าลายใหม่นะครับ คล้ายตัว จี ที เลยทีเดียวเป็นกระจังหน้า Specific Radiator Grille นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์เบนซ์ดาวกระจกด้านหน้าด้วยนะครับ ได้ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อมระบบ multi-beam นะครับ สว่างกว่ารุ่นเก่านะครับ และยังมาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part เนี่ย เอ เอ็ม จี แบบพิเศษเลยทีเดียว และยังมากับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วสวยงามเลยทีเดียว และคาลิปเปอร์เบรกสีแดง เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ โดดเด่นมากๆ มองจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความเท่ความสปอร์ตนะครับสำหรับ เอส ยู วี Mid Size ทรงสปอร์ตคันนี้นะครับ มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้ายสุดสวยนะครับ มี Ducktail Spoiler มาให้นะครับ ชื่อรุ่น จี แอล ซี สี่ สี่สิบสาม นะครับ สัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่เสียงท่อนี่กระหึ่มเลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และระบบ Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัดเย็บแบบพิเศษนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ และก็ยังได้ belt สีแดงด้วย มองมาที่พวงมาลัยครับท่านผู้ชมก็เป็นพวงมาลัยแบบพิเศษนะครับ ด้านข้างตรงมือจับนะครับจะเป็นหนัง Alcantara นะครับผสมผสานกับตัวหนังนะครับมีเส้น red line นะครับและยังมีปุ่ม multifunction นะครับสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับระบบ Memory Package มีเบาะอุ่นให้ด้วยนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางแน่นอนครับมาพร้อมระบบใหม่นะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับมีระบบ Navigation มาให้นะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับมี Bluetooth ยู เอส บี ครบเลยทีเดียวคอนโซลกลางก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับปรับรูปแบบโช้คได้นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับที่นั่งด้านหลังถือว่ากว้างสบายเลยทีเดียว และคันนี้สภาพเนี้ยบสวยงามมากๆ เพราะว่าวิ่งมานะครับไม่ถึง หมื่น กิโลครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังเป็นรุ่นยอดนิยมตลอดมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถอเนกประสงค์ mid-size ขนาดกลางนะครับคันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับและก็ยังเป็นตัว Minor Change รุ่นล่าสุดเครื่องยนต์ดีเซลอีกด้วยนะครับสำหรับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำถือว่าเป็นรถยอดนิยมของบ้านเราเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่น จี แอล ซี นะครับคันนี้เป็นตัว Facelift Minor Change แล้วนะครับมาพร้อมการตกแต่งแบบใหม่และก็เครื่องยนต์แบบใหม่ด้วยในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับคันนี้ตัวชุดแต่ง body part เนี่ยเป็นรุ่นตัวท็อป body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับได้ไฟหน้า multi-beam นะครับกระจังหน้าสุดสวยเลยทีเดียวล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายใหม่นะครับขนาด สิบเก้า นิ้วช่วงล่างยกสูงขนาดรถกำลังพอดีมาพร้อมหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าไฟท้ายแบบใหม่ด้วยนะครับเปิดเข้าไปนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวมาพร้อมระบบ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับออปชันเนี่ยครบครันทันสมัยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลังนะครับมีการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย Multi Function แบบใหม่นะครับสามก้านท้ายตัดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบใหม่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หน้าจอทัชสกรีนนะครับและยังมาพร้อมกับการเชื่อมต่อระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ด้วยนะครับถือว่าทันสมัยมากๆเลยทีเดียวคอนโซลกลางก็ปรับรูปแบบใหม่แล้วนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้นะครับการขับขี่ก็มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายและคันนี้นะครับท่านผู้ชมรถเนี่ยสวยงามแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านเจ็ด แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ Sport Roadster เปิดประทุนมาแล้วจ้าครับท่านผู้ชมตอนนี้รุ่นนี้หายากมากๆเลยนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้สวยงามมากๆและยังมาพร้อมกับออปชั่นแบบพิเศษด้วยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สี่ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับมาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง สอง ประตู สอง ที่นั่งเปิดประทุนสไตล์ Sport Roadster แบบนี้ตอนนี้ในตลาดหายากมากๆนะครับและได้คันนี้มารถสวยเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับกับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีด คันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นนะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับและรูปทรงของตัวรถแน่นอนครับ สอง ประตูเปิดประทุนนะครับ สอง ที่นั่ง Sport Roadster ด้านหน้ายาวนี่คือเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเปิดประทุนมานะครับท่านผู้ชมเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับคันนี้ออปชั่นครบครันสภาพสวยงามนะครับแล้วก็ยังเป็นรถมือเดียวอีกต่างหากนะครับคันนี้มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับตัวท็อปแบบนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับคอนโซลกลางเนี่ยมีนาฬิกา Analog Clock นะครับได้หน้าจอ command ออนไลน์นะครับคันเกียร์จะอยู่คอนโซลกลางและออปชันพิเศษของคันนี้นะครับได้ทั้งไฟ Ambient Light นะครับได้ทั้งเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นหลังคาแก้วหลังคาโปร่งมาพร้อมออปชันพิเศษอย่างตัว Magic Sky ด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีรถ เอส แอล เค เข้ามา ยี่สิบ คันมี Magic Sky เพียงแค่ครึ่งคันเอ้ยหนึ่งคันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมถือว่าหายากมากๆเลยทีเดียวและคันนี้ยังเป็นรถสวยวิ่งน้อยต่างหากครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม E-Class ที่ราคาดีที่สุดณตอนนี้เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เน้นประหยัดพลังงานผสมผสานระบบไฟฟ้ากับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับและนี่คือ E-Class นะครับรถซีดานขนาดใหญ่เป็นรองเพียงแค่ S-Class นะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับนี่คือ E-Class โฉม ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ที่ราคาดีที่สุดของ Benz เอ็น เค ณ เวลานี้เลยทีเดียว คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี นะครับกับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก แปดสิบแปด แรงม้านะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลความเร็วสูงสุดที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับแต่ว่ากระจังหน้าเนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมมาในรูปแบบตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับจะเป็นกระจังหน้า Diamond Grille นะครับตัวออปชันเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากตัวท็อปเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้ถือว่าออปชันจัดเต็มคุ้มมากๆนะครับได้ไฟหน้า multi-beam นะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับขนาด สิบ เก้า นิ้วนะครับ ระบบ Keyless Go Package นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยเนี่ย มีทั้งตัว Blind Spot นะครับ มีทั้งตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบขับตามคันหน้า ครบแบบตัวท็อปเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วยช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ในส่วน trim ชุดแต่งก็จะเป็นลายไม้นะครับ สีเดียวกับตัวเบาะเลยสวยงามมากๆนะครับ ไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีเนี่ยได้ถึง หกสิบสี่ สีเลยทีเดียวพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านพร้อมปุ่ม multifunction หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอแดชบอร์ดนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit ขนาดใหญ่เลยทีเดียวสวยงามมากๆนะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ command ออนไลน์นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ ระบบ Navigation แน่นอนครับ รุ่นนี้นะครับสามารถเลือกขุมกำลังนะครับในการใช้พลังงานได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดไฮบริดเป็นโหมดออโต้นะครับ โหมด e-save นะครับ โหมด e-mode นะครับ หรือว่าโหมดชาร์จ ได้ครอบคลุมการใช้งานของลูกค้าเนี่ยทุกรูปแบบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถซีดานขนาดใหญ่มีความหรูจัดเต็มนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับราคาพิเศษด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่รถ Mercedes ในราคา หนึ่ง ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแถมยังเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นครบเครื่องอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับโดนใจไปเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย Urban Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Cirrus White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถ ซี แอล เอ นะครับโดนใจมากๆนะครับสำหรับงบประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ล้านนิดๆนะครับก็ได้ครอบครองรถ Mercedes-Benz แล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับเป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับไฟหน้านะครับอัปเกรดจากตัว Bi-Xenon มาเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับตกแต่งเพิ่มเติมกันชนนะครับด้านข้างนะครับด้านหลังสวยงามเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับยังมาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่นะครับขนาด สิบเก้า นิ้ว รูปทรงรถเนี่ยโดดเด่นชัดเจนนะครับสปอร์ตคูเป้ซีดานนะครับเป็นรถ สี่ ประตูท้ายตัดกระจก frameless นะครับไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์นะครับเปิดฝาท้ายมาช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับทรงอาร์ติโก้และเป็นหนังทั้งใบเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับหน้าจอคอนโซลตรงกลางเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าตัวรุ่นเก่านะครับท่านผู้ชมมีกล้องถอยหลังมาให้ และรุ่นนี้นะครับมีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับและยังมีโหมดความปลอดภัยอย่างตัว Brake Assist มาให้ด้วยที่นั่งด้านหลังเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้สภาพสวยงามในราคาเพียงแค่ หนึ่ง ล้านนิดๆเท่านั้นคุ้มจริงๆครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับจัดให้เป็นรถราคาพิเศษนะครับราคาถูกที่สุดประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับกับรถในราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับสปอร์ตคูเป้ซีดานแถมคันนี้ยังวิ่งน้อยแบบสุดๆอีกต่างหากนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย Urban นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงินนะครับ Polar Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถ ซี แอล เอ นะครับโมเดลที่ออกมาแล้วเนี่ยขายดีตลอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถซีดานนะครับไซส์เริ่มต้นนะครับเป็นตัวท้ายตัดคูเป้มีความสปอร์ตลงตัวมากๆนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับกับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้านะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัว Urban ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันได้ไฟหน้าไบซีนอนล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรูปทรงจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ยจะเห็นถึงความสวยงามนะครับคะแนนความสวยงามความสปอร์ตเนี่ยทำไม่แพ้รุ่นพี่อย่างตัว ซี แอล เอส เลยทีเดียวนะครับจุดเด่นของเขาก็คือตัวท้ายตัดนั่นเองนะครับกระจก frameless ไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเป็นทรงอาร์ติโก้นะครับและมาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านนะครับพร้อมปุ่ม multifunction หน้าจอคอนโซลกลางก็เป็นรุ่นตัวหน้าจอใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมมีกล้องถอยหลังมาให้ระบบต่างๆเนี่ยครบครันนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี ครบเลยทีเดียวนะครับและยังมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบ Memory Package นะครับคันนี้สภาพสวยงามแถมยังวิ่งน้อยแต่หากในงบประมาณนะครับไม่ถึงหนึ่งล้านบาทคุ้มมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับทั้งหมดนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของนะครับแต่ถ้าทั้งเจ็ดคันนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยสัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับมีรถเข้ามาทั้งหมดเจ็ดคันเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามจะมีรถเข้ามากี่คันและรุ่นอะไรบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ